ก็ลองน้ำผ่านแล้วนะครับ ก็แปวลูกกุ้งกับผมเลยนะครับ นะผม <coughs> มาจับกิโลดูนะครับว่า ไมล์รถผมนะครับ ผมจะตั้งไมล์กิโลเนาะว่าจะไปกลับเนี่ยสักกี่กิโลนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าไปกลับสักกี่กิโลนะครับ กดไมล์นะครับ อันนี้00แล้วนะครับ มาดูสิครับว่าผมไปกลับสักกี่กิโลไปกับผมเลยเนาะนะครับ วัดหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ ข้างหน้าเนาะนะครับ นะครับ ข้างหน้าไกลๆ นะครับ นั่นคือ วัดหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ เห็นไกลๆนู่นเนาะนะครับ ก็ มาเลี้ยวเข้าไปที่ลาดกระบังนะครับ ทุกท่านนะครับ เหมือนจะไปกรุงเทพนะครับ แต่ว่า จะไปเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปเลี้ยวซ้ายสามแยก นะครับ วัดสามแยกนะครับ นี่ไปที่คลองสวนนะครับ ก็เหมือนไปกรุงเทพนะครับ ทุกท่านนะครับ จากเนี่ยจาก สี่แยกเนี่ยไปก็ประมาณสัก10กว่ากิโลได้นะครับจากนี้ไปเนี่ยนะครับ อันนี้ตรงหน้ามาที่กรุงเทพแล้วนะครับ ทุกท่านนะครับ แล้วถนนใหญ่มานะครับ ผมก็จะมาเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ขึ้นสะพานเนาะนะครับ ตรงนี้เป็นตำบลบางปะกงนะครับ ทุกท่านนะครับ แต่ว่าเข้ามาในเข้ามาจากคลองสวนเนาะนะครับ ก็จะมาเลี้ยวตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นฟาร์มกุ้งทั้งหมดนะครับ ในอำเภอและตำบลเนี่ยจะมีฟาร์มกุ้งขาวกุ้งกำกามนะครับ ทั้งเลิกไปแล้วทั้งยังอยู่ได้อยู่ก็มีนะครับก็ นี่มาขึ้นสะพานสูงตรงนี้นะครับ สะพานนี้สูงหน่อยนะครับ ก็อีกสักประมาณ1กิโลจากสะพานนี้ไปก็จะถึงฟาร์มกุ้งนะครับ ฟาร์มที่ผมมาเอาลูกกุ้งนะครับ ก็ถึงนี้ก็ผมก็จะเลี้ยวซ้าย ด้านขวามือผมเป็นทุ่งนานะครับ ทุกท่านเนี่ยนะครับ เป็นทุ่งนา บริเวณแถวนี้ยังเป็นทุ่งนาเยอะอยู่นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นบ่อกุ้งบ้างนะครับ แต่ว่า พื้นที่ตรงที่อยู่นี่ ซ้ายมือขวามือนะครับ ซ้ายมือเป็นบ่อกุ้งนะครับเนี่ยนะครับ ด้านหน้าผมเป็นทุ่งนานะครับ นี่ซ้ายขวามือเนี่ยนะครับ ก็จะถึงฟาร์มกุ้งนะครับ ก็มี คนงานน่าจะเป็นคนแพ็คนะครับทุกท่านนะครับ น่าจะเป็นคนแพ็คนะครับ นี่นะครับคือฟาร์มกุ้งนะครับ ฟาร์มลูกกุ้งที่ผมจะมาเอาวันนี้นะครับ นี่คือรถผู้ใหญ่นะครับ ใส่รถผู้ใหญ่ก่อนนะครับ ทุกท่านนะครับรถผมไม่ใส่ทีหลังเนาะนะครับ แถมกี่ถุง
แถมสิบป่ะ แถมกี่ถุง
อ๋ออันนี้เท่าไหร่นะคะ
300,000
9 ถุง
แถม9ถุงนะครับ ก็
เอาเลยเอาสี่แล้วกัน อันนี้แถม9ใช่ไหม
แถม9เนาะโอเค
โอเค
อีกถุงหนึ่งครับขออีกถุงหนึ่งเนาะครับโอเคนะครับ <laughs> ก็โอเคนะครับ ก็ อันนี้เป็น ได้ครับ นี่คือที่ฟาร์มนะครับทุกท่านนะครับนี่คือลูกกุ้งที่ผมจะเอาไปปล่อยเนาะแล้วก็กำลังแพ็คอยู่ด้วยแล้วก็ ที่วางพื้นอยู่ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือฟาร์มนะครับฟาร์มที่ผมมาเอานะครับนี่คืออำเภอบางปะกงนะครับทุกท่านนะครับ ฟาร์มเจ๊อ้อมนะครับ ก็กลับไปก่อนนะครับ กลับไปก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะถอยรถเข้ามาเอานะครับ ผู้ใหญ่กลับไปแล้วเนาะนะครับ
นะเว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้อดนะเว้ยพรุ่งนี้
เออหนูจองให้เจ๊200,000หนูเฮ้ยยอดที่200,000หนูเพิ่มอีก200,000
แทรกคิวให้เลยนะเนี่ย
กินไปเลย นี่แหละ ที่ไหนอ่ะ
ลูกค้าผมยังตัดออกเลย
นี่ไม่พอไหนเนี่ยเล็กเนี่ย
อยากกินอยู่ด้วยแต่นึกถึงรสชาติไอ้ต้มยำปลา
2,000พอกินหมดพอสามคนเลยนะ โอ้เป็นพี่เยอะมันก็กินเบียร์ตั้ง7 ขวดแค่นี้ พอครับ
เออนะองค์ไหนชอบองค์ไหนเลือกเอา องค์ละ200-300
คือใส่รถของผมนะครับ
สอง
ประมาณนี้นะครับ
สาม
สี่
หก
เจ็ด
18
19
20 21
22
24 25
26
มีเจ้าตัวเล็กเนาะเจ้าตัวเล็กก็ชอบใจนะครับ
28
29
30
31
32
3
34
35
36
ที่
7
ลูกกุ้งนะครับมาลูกกุ้งที่อำเภอ บางปะกงนะครับจะเข้ามาทางคลองสวนจะไป
38
39
กรุงเทพจะไปลาดกระบังนะครับทุกท่านนะครับ
40 41
42
ประมาณนี้
43
44
45
46
47
48
กระบวนการแพ็คเนาะประมาณนี้นะครับ
49
50
เดี๋ยวให้ดูตัวสักแป๊บนึงนะครับ
51
ประมาณนี้นะครับ
แถม 10
อ๋อ 50
10
แถม
แถม16ถุงนะคะเฮีย
แถม16ถุงนะครับ16ถุงโอเคนะครับ ท้ายรถเรียบร้อยนะครับ
นี่ของเฮียป่ะเนี่ย อย่าลืม
ใช่
อย่าลืมครับ
อันนี้เป็น
ไม่เข้าตาสักองค์เลย
อนุบาลกุ้งนะครับ เป็นพักแม่กุ้งนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือฟาร์มเจ๊อ้อมนะครับ ที่อำเภอบางปะกงนะครับแต่ว่าเข้ามาทางคลองสวนไปจะไปทางกรุงเทพนะครับทุกท่านนะครับนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ใส่รถเรียบร้อยนะครับก็ กำลัง นับตังค์อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่รถผมนี่ประมาณ 500,000 นะครับก็เต็มรถพอดีๆนะครับก็ ขับขึ้นสะพานไปก็จะลงมาอีกนิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ผมก็เอามาให้เท่าแก่นะครับ วันนี้เท่าแก่แกไม่อยู่เนาะอยู่แต่ลูกชายแกก็ ลงนี้20มือนะครับมือละ5ถุงนะครับ สายรถกระบะเดี๋ยว ลูกชายแกก็จะเอาไปปล่อยเองนะครับกี่มือละ ฮะ3 มือนะครับ 4 4มือ 5ของผมถือมานี่6นะครับ6มือ7 7แล้วนะครับ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะ สายนิดนึงครับตอนนี้ประมาณสัก10 โมงได้นะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับที่เหลือแกก็จะเอา ไปปล่อยเข้าไปในนู้นในบ่อนะครับที่เหลือผมก็จะไปลงเองนะครับ มา ถึงบ่อเรียบร้อยนะครับ ทุกท่านนะครับมาดูนะครับว่าเลขไม้นี่กี่กิโลนะครับจากตั้งศูนย์ไว้นะครับ นี่นะครับ 78.6 กิโลนี่คือประมาณสัก78 กิโลประมาณนี้นะครับเนี่ยครับที่ไปกลับนะครับทุกท่านนะครับ ไปดูที่ปล่อยกันเลยนะครับ ก็เอาลงจากรถมาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับก็ จะตีออกประมาณนี้ทุกท่านนะครับให้น้ำมันวนมาวนมาอย่างนี้นะครับให้หมุนเป็นวงกลมอย่างนี้นะครับ หมุนเป็นวงกลมอยู่อย่างนี้นะครับน้ำจะหมุนเป็นวงกลมเนาะนะครับก็เนี่ยนะครับ จะอนุบาลลูกกุ้งนะครับทุกท่านนะครับ ก็ มาดูตอนปล่อยเลยนะครับ จากนี้เอามาวางเอาเชือก กักเขาไว้เนาะไม่ให้เขาพัดไปนะครับ ก็จะ อันนี้เป็นการปล่อยนะครับปล่อยเนาะอนุบาลในนี้นะครับ ประมาณ 7-8 วันนะครับทุกท่านนะครับ จนตัวใหญ่เกือบการไม่ขีดนะครับถึงจะได้ปล่อยออกไปนะครับ นี่นะครับผมจะตัดตรงระหว่างนี้นะครับแล้วปล่อยไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับก็ปล่อยไปเลยนะครับ อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับหลายนาทีอยู่นะครับ จะให้เพื่อนดูตัวเนาะ จะเห็นไหมนะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับ จะเห็นไหมเนาะประมาณนี้เนี่ยนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ จะเห็นไหมประมาณนี้นะครับ ก็วิดีโอชุดนี้ก็ เอาแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาให้กำลังใจนะครับก็ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับครับผม